ก็สวัสดีนักเรียน ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเรียนกับครูสุพจน์ ในวิชาสุขศึกษา นะวันนี้เราจะมา เรียนในเรื่องของมารยาท ทางสังคม ที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับ ซึ่ง รายละเอียดของเรื่องนี้นะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของการเล่น กิริยาท่าทางและก็การพูด อ่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ครับเรามาดูความหมายของคำว่ามารยาททางสังคม ที่เหมาะสมกับ กาลเทศะนะครับเป็นยังไงอ่า นะ ก็คือการดำรงชีวิตในสังคม เราจะต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับแล้วก็ต้อง อ่ามีการแสดงมารยาทที่เหมาะสม แล้วก็ถูกกาลเทศะด้วยนะครับเนี่ยคำนี้ นะตัวหนานี้นะครับลองอ่านว่ากาลเทศะ นะ จะทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข นะครับเพราะตรงนี้สำคัญมากนะครับเวลาเราอยู่ในสังคม อยู่กับเพื่อนๆในห้อง นะมารยาท ที่เหมาะสมนี้สำคัญมากนะครับว่าช่วงไหนเราควรจะทำอะไร นะเขาเรียกว่ากาลเทศะนะครับ ต่อไปนะครับอ่าเรามาดู เรื่องของการพูดก่อน นะ การพูดเขาว่ายังไงมั่งนะครับตามมาดูเลยนะ ข้อที่หนึ่ง กล่าวคำว่าสวัสดี เมื่อพบเจอหรือทักทาย นะอันนี้สำคัญมากนะครับเวลา เรามาเจอ ผู้ใหญ่นะครับเจอคุณครูหรือว่าเจอผู้ใหญ่ ที่ เรารู้จักนะ เราก็กล่าวคำว่าสวัสดี หรือในระดับเดียวกันก็ได้นะครับเพื่อนๆเช้าๆเรามาเนี่ยเราก็ กล่าวคำว่าสวัสดีมันคือเป็นการทักทายนะครับนะ สอง ใช้คำ หรือน้ำเสียงที่เหมาะสม อ่าตรงนี้ อ่า ผิดนะครับ มีดอเด็กตัวหนึ่งนะไม่มีดอเด็กนะครับนะใช้คำหรือน้ำเสียงที่เหมาะสม อาจพูดให้หนักแน่น พูดไพเราะ อ่อนหวานตามสถานการณ์ อ่านะครับอันนี้ เราพูดแล้วเราก็ต้องทำไมครับ อ่าต้องมีคำพูดที่ไพเราะนะอ่อนหวานพูดนุ่มๆน่าฟังนะครับนะ ต่อไปข้อที่สาม ใช้คำพูด มีคำลงท้ายที่สุภาพทุกครั้ง ไม่พูดคำหยาบหรือก้าวร้าว นะหรือว่าไม่พูดเสียงดัง นะพูดจากระแทกนะพูดแทรก นะ หรือว่ารับฟังขณะที่ผู้อื่นกำลังพูดอยู่อันนี้สำคัญเลยนะครับเวลาเราพูดเนี่ย จะเราพูดจบประโยค ทุกครั้งเราต้องมีคำทาลงท้ายที่สุภาพนะครับ ถ้าผู้ชายก็ต้องพูดคำว่าอะไรครับ ก็ต้องพูดคำว่าครับนี่ไงนะอ่าเห็นไหมเด็กผู้ชายจะพูดคำว่าครับนะครับ อ่าเด็กผู้หญิง ก็จะพูดลงท้ายคำว่าค่ะ เห็นไหมคุณครูผู้หญิงก็พูดค่ะเหมือนกันนะครับนะอืม แล้วก็ไม่พูดคำหยาบด้วยนะครับคำหยาบอย่างเช่นอะไรครับ ทั่วไปเลยที่เราได้ยินพูดมึงพูดกู นะ อ่า หรือว่าก้าวร้าวนะครับก้าวร้าวเนี่ยพูดจาเสียงดัง นะ หรือว่าพูดแทรกนะเวลาผู้ใหญ่คุยกันอยู่ นะคุณครูคุยกับผู้ปกครองอยู่แบบเนี้ย นะถ้าลูกพูดแทรกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการเสียมารยาทนะ แล้วก็รับฟังขณะที่ผู้อื่นกำลังพูดด้วยอย่าพูดแทรกขึ้นมานะครับนะให้เพื่อนพูดให้จบก่อนเพื่อนพูดเราก็ฟัง นะเวลาเราพูดเพื่อนก็จะฟังเราด้วยนะครับนะอันนี้คือข้อที่สาม อ่าต่อไป มาดูข้อที่สี่นะครับ กล่าวคำว่าขอบใจ กับผู้ที่อายุน้อยกว่า หรือขอบคุณ กับผู้ที่อายุเท่ากัน หรือมากกว่า อ่าอันนี้บางคน นะครับยังใช้คำว่าขอบใจกับขอบคุณไม่ถูก นะส่วนใหญ่คุณครูจะเห็นขอบคุณหมดเลย นะครับนะทีนี้เราต้องรู้แล้วนะครับว่าขอบใจเนี่ยเราจะใช้กับผู้ที่อายุน้อยกว่าเรา นะอย่างเช่นเราอยู่ปสองใช่ไหมครับน้องปหนึ่ง นะอาจจะช่วยเรา ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ ใช้คำว่าอะไรครับ ขอบใจหรือขอบคุณ น้องอายุน้อยกว่า เราก็ต้องใช้คำว่าขอบใจ นะครับนะอ่าแต่ถ้าเกิดพี่ปสามปสี่ที่อายุมากกว่าเรา นะครับหรือว่าอายุเท่ากันก็ได้เด็กในห้องนะครับ นะช่วยเหลือเราไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องแสดงความ อะไรครับ อ่า ขอบคุณ นะเราต้องใช้คำว่าขอบคุณนะครับนะ อ่าทีนี้ใช้ถูกแล้วนะครับ นะ อ่า ต่อไป มาดูข้อที่ห้าครับ กล่าวคำว่าขอโทษ เมื่อทำผิดต่อผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย แม้ตนเองไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะครับ นะอันนี้ให้เป็นนิสัยเลย นะเวลาเราเอ่อทำอะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับที่เรารู้สึกว่าผิด นะ แล้วก็ เอ่อเราจะต้องใช้คำว่าขอโทษ ให้ติดเลยนะครับนะ อ่า เพื่อแสดงอะไรครับ ว่าเออเราสำนึกแล้วนะครับเขาก็จะให้อภัยเรา นะสำคัญมากๆเลยนะครับคำว่า ขอบใจขอบคุณขอโทษ คำพวกนี้เราควรจะพูดให้ติดเป็นนิสัยเลยนะครับเป็นสมบัติที่ดีนะครับของของเรา นะ ไม่นั้นก็จะดูแล้วแข็งกระด้างแข็งกระด้างนะครับหยาบ นะเราต้องใช้คำพูดพวกนี้นะครับให้เหมาะสม ด้วย ต่อไปเรามาดู กิริยาท่าทางบ้างนะครับนะนะเป็นการแสดงออกทางท่าทาง นะครับ อ่าหนึ่งเราต้องทำไม ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ อ่าเวลาเรายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอคนรอบข้างก็อยากอยู่กับเราใช่ไหมครับ นะไม่ใช่เราหน้าบึ้ง เอ่อหน้าไม่รับแขกแบบเนี้ยใครจะกล้าอยู่กับเราใช่ไหมไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ใช่ไหมครับ นะอ่าเหมือนคุณครูเนี่ยเวลาเช้าๆมาสอนถ้าคุณครูไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำไมครับ อ่าลูกๆก็ทำไม เอ่อไม่สบายใจใช่ไหมอืมแล้วก็ไม่อยากจะเข้าใกล้ครูใช่ไหมครับนะก็เหมือนกันเลย นะเด็กๆก็ต้อง อ่ายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอนะครับนะ สอง รู้จักควบคุมอารมณ์ ตนเองเมื่อโกรธ และก็ไม่ใช้กำลังและความรุนแรง นะเวลาเราโกรธเนี่ยเราจะต้องควบคุม อารมณ์ของเราให้ได้ นะไม่ใช่ว่าโกรธปุ๊บ แสดงท่าทางออกมาทันทีเลย นะมีหลายคนนะครับนะแต่ไม่เป็นไรเราค่อยๆฝึกไป นะครับนะอ่าแล้วก็บางคนเนี่ยควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ต้องใช้กำลังเลย นะครับตีเพื่อนทุบตีเพื่อน ผลักเพื่อน นะทำร้ายเพื่อนแบบเนี้ยไม่ได้นะครับนะอ่าคุณครูก็จะฝึกลูกนะครับเวลาเห็นปุ๊บก็จะ อบรมลูกนะครับนะ อ่าหลายคนก็ทำไม สามารถที่จะ ควบคุมอารมณ์ได้นะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปข้อที่สาม อ่าสุภาพ นอบน้อมต่อผู้ใหญ่ และสำรวมกิริยา นะไม่แสดง กิริยาก้าวร้าวต่อผู้อื่น อ่าข้อนี้เราต้องสุภาพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่นะครับเวลาเจอผู้ใหญ่ก็ต้องทำไมครับ อ่าเดินผ่านผู้ใหญ่ก็ต้องเดินก้มค่อมศีรษะนะครับไม่เดินค้ำหัวผู้ใหญ่ นะ ต้องแสดงความนอบน้อมเจอผู้ใหญ่ก็มีการสวัสดีครับสวัสดีค่ะ นะสำรวม นะไม่ แสดงกิริยากิริยาที่ ไม่สุภาพนะครับนะเราต้องสำรวม นะ ต่อไปดูข้อที่สี่นะครับนะ ข้อที่สามลูกเห็นดูในภาพไหมครับ เห็นไหมเด็กๆเดินผ่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นั่งคุยกันอยู่ นะ ก็ลูกก็ต้องเดินก้มแบบนี้นี่เขาเรียกว่ากริยาสำรวมนะครับนะอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ ต่อไปข้อที่สี่ ไม่เลียนแบบพฤติกรรม และไม่ล้อเลียนพฤติกรรมของผู้อื่น อ่าอันนี้เราก็ เด็กๆก็น่ารักนะครับนะ ตรงนี้ นะ คุณครูไม่เคยเห็นเด็กๆเลียนแบบพฤติกรรมล้อเลียนผู้อื่นนะครับนะเวลาผู้อื่นทำอะไรผิดเราก็อย่าไปล้อเลียน นะ ต่อไป มาดู เรื่องของการเล่นบ้าง นะครับ ทำไง นะเราจะเล่นให้เหมาะสมแล้วก็ถูกกาลเทศะนะครับ ข้อที่หนึ่ง นะ การเล่นด้วยกันไม่ควรแกล้งกัน ไม่ล้อเลียน หรือใช้กำลังรุนแรง ให้อับอายหรือบาดเจ็บ นะ บางทีเราแกล้งเพื่อนเราสนุกใช่ไหมครับนะแต่เวลาเพื่อนที่ถูกแกล้ง เขาไม่สนุกด้วยนะเขาเจ็บนะครับเวลาเราแกล้งเขานะเขาล้มเขาอะไรขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ไม่ล้อเลียน นะโดยเฉพาะการใช้กำลังนะครับ นะเราจะไม่ ใช้กำลังกับใครเด็ดขาดเลยนะครับนะต่อไปข้อที่สอง ระมัดระวังอันตราย จากการเล่นโลดโผน หรือเล่นคึกคะนอง เช่น ปีนป่ายต้นไม้ นะนะต้นไม้ ชอบขึ้นไปปีนแบบเนี้ยตกลงมาทำไมครับ อ่าขาหักได้นะครับหรือว่าขา ทำไม เคล็ด นะขาพลิกขาแพง ก็ต้อง พาไปโรงพยาบาลอีกนะมันที่สูงเราไม่ควรขึ้นไปนะครับนะเนี่ยกระโดดจากที่สูงก็เหมือนกันขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็โดดลงมานะบางคิดว่าไม่เป็นอะไรแต่มันสูงนะครับพอลงมา ขาก็อาจจะ ได้รับบาดเจ็บได้นะอ่าอันนี้ก็ควรเล่นกันดีๆเห็นไหมครับในภาพ นะเล่นอย่างเหมาะสม นะ ไม่ใช้ความรุนแรงไม่แกล้งไม่ใช่เพื่อนวิ่งอยู่นะเราวิ่งมาด้านหลังแล้วก็ผลักเพื่อนเลยเพื่อนก็ทำไมไม่ทันได้ ตั้งหลักใช่ไหมครับนะไม่รู้ตัวด้วยเพื่อนเข้าทางหลังผลักเราเล่นไง แต่เพื่อนหัวทิ่ม นะครับนะบางทีมีโต๊ะมี เอ่ออะไรอยู่ข้างหน้านะครับหัวไปโขกอยู่ก็ นะได้รับบาดเจ็บอีกไปโรงพยาบาลอีกนะครับ นะ อ่าอันนั้นเรื่องของการเล่นนะครับก็จบไปแล้ว สำหรับในวันนี้นะครับก็ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะครับ หน้า ยี่สิบเก้า นะให้เด็กๆเปิดมาหน้ายี่สิบเก้าเลยครับ อ่านี่ครูทำตัวอย่างให้ดูเรียบร้อยแล้ว นะทำตัวอย่างให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่านักเรียนเลือกข้อความที่กำหนด แล้วเขียนลงในตาราง ให้เหมาะสม นะเขาก็มีห้าช่อง ห้าประโยคให้เรานะครับแล้วเราให้มาเลือกใส่ตรงไหนเป็นคำพูดตรงไหนเป็นกิริยาท่าทางตรงไหนเป็นการเล่นที่เหมาะสมก็ใส่เข้าไป นะอย่างเช่นการพูด เราก็เลือกซิว่าจะเอาอันไหนอ่าคุณครูทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับการพูดก็คือเราจะต้องทำไมครับ อันนี้ข้อนี้เลย นะ กล่าวคำว่าสวัสดี ครับ ค่ะ อ่านี่คือการพูดอะไรครับ ที่สุภาพ นะอ่าต่อไปช่องที่สองนะครับ กิริยาท่าทางท่าทางเราควรจะทำยังไง นะครับเพราะนั้นเราก็จะต้องมี ท่าทางที่สุภาพอ่อนน้อมใช่ไหมครับข้อนี้เราก็มาใส่เลย แล้วก็ต้องทำไมครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วย นะแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ นะส่วนช่องสุดท้ายนะครับช่องที่สามการเล่นเราควรเล่นยังไงครับนี่ ไม่แกล้งเพื่อนใช่ไหมครับการเล่นเมื่อกี้คุณครูเพิ่งพูดนะว่าจะเราไม่ไม่เล่นแกล้งเพื่อนนะครับโดยการใช้กำลัง นะเนี่ยเราก็ใส่ก็เสร็จแล้วหน้านี้นะครับนี่คือตัวอย่างคุณครูก็ทำให้ดูแล้ว นะลูกก็ตั้งใจเขียนเขียนเต็มบรรทัดเหมือนของครูนะครับ นะเนี่ยเขียนแบบนี้เลยสวยๆเลยเต็มบรรทัด อ่าเต็มบรรทัดเว้นบรรทัดนะครับแล้วเขียน นะอ่าต่อไป หน้าที่สามสิบนะครับ นะหน้าที่สามสิบ ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนด แล้วระบายสีลงในคำตอบหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อ่า เด็กหญิงน้ำหวาน ชวนเด็กหญิงแตงโมเล่นกีฬาฟุตบอล เด็กหญิงนะครับ นะเล่นฟุตบอลนะ เขาถามว่าการกระทำดังกล่าวเหมาะสมกับมารยาททางสังคม และกาลเทศะหรือไม่ ลูกว่าเหมาะสมไหมครับผู้หญิงไปเล่นฟุตบอลเนี่ยใช้เล่นกีฬาที่ ใช้พละกำลังมากๆนะอ่าเราก็ต้องบอกว่าไม่เหมาะสมใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นกีฬาของผู้ชาย นะแต่จริงๆแล้วผู้หญิงก็เล่นได้แต่ว่า ส่วนใหญ่นะครับเขาไม่เล่นกัน นะเพราะเราก็ต้องเอาส่วนใหญ่นะคือไม่เหมาะสมเพราะเป็นการเล่นที่ใช้พละกำลังมาก นะเพราะผู้หญิงทำไมครับ อ่ากำลังไม่เหมือนผู้ชายใช่ไหม นะต่อไป การกระทำดังกล่าวเป็นมารยาททางสังคมประเภทใด อ่า มันมีการเล่นกับกิริยาท่าทางเพราะนั้นเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม เล่นกีฬาฟุตบอลก็คือการเล่นนั่นเองนะครับ อืม ต่อไปมาดูข้อ สี่จุดสอง เด็กชาย บอย ก้มลงก้มตัวลง เมื่อเดินชนเพื่อน นะพอชนเพื่อนเสร็จก็ก้มตัวลงนอบน้อมลงนะครับ เพื่อแสดงความขอโทษ นะอ่าทีนี้เขาถามว่าการกระทำดังกล่าว เหมาะสมกับมารยาททางสังคม และกาลเทศะหรือไม่ อ่าเวลาเราเดินชนเพื่อนแล้วก็เราก็ทำไมครับก้มลงเนี่ย ก็แสดงความขอโทษแสดงว่าเหมาะสมแน่นอนนะครับเพราะมีการขอโทษ นะ อ่าเพราะว่าเป็นการแสดงมารยาททางสังคมอย่างหนึ่ง นะครับนะ ต่อไป การกระทำดังกล่าวเป็นมารยาททางสังคมประเภทใด นะเขาแสดงอะไรครับเมื่อกี้ หืม แสดงความขอโทษโดยการก้มตัวเขาใช้คำพูดไหมไม่ได้ใช้นะครับเขาแสดง เป็นท่าทางนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องตอบกิริยาท่าทางนะครับนะเพราะเขาไม่ได้พูดขอโทษ นะแต่ว่าเป็นการแสดงออกทางท่าทางโดยการก้ม ตัวลงว่าให้รู้ว่าเราขอโทษแล้วนะครับนะ อ่าต่อไปมาดูข้อที่ห้านะครับตอนนี้เรามาถึงหน้าสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ นะ นักเรียนเขียนวิธีการ ปฏิบัติโดยใช้กริยาท่าทาง คำพูดให้ถูกต้อง เมื่อพบเห็นเหตุการณ์ ตามมารยาททางสังคมที่เหมาะสม กับกาลเทศะ อ่าสำหรับหน้านี้คุณครูทำให้ดูหนึ่งตัวอย่าง นะครับส่วนข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า นะให้เด็กๆลองทำเอง นะครับอ่าอย่างเช่นเหตุการณ์ ที่หนึ่ง เมื่อเห็นครูหน้าโรงเรียนอ้าวเราจะปฏิบัติยังไงครับ เราก็ยกมือไหว้ใช่ไหมครับอ่าอันนี้เป็นมารยาททางสังคม นะอ่าเป็นการแสดงกิริยาท่าทาง นะครับการเคารพคุณครูโดยการยกมือไหว้ หรือใครจะ แสดง มารยาททางสังคมโดยการพูดเพิ่มเติมเข้าไปด้วยก็ได้ก็คือสวัสดีครับ หรือผู้หญิงก็สวัสดีค่ะ นะโดยการยกมือไหว้แล้วก็พูดด้วย นะครับก็จะดีมากๆเลย นะส่วนข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าก็ ให้เด็กๆนะลองฝึกทำเอง นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ สอนจบ ไปแล้วนะครับ ก็ ให้นักเรียนเนี่ยได้ทำงานให้เสร็จนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน นะ สวัสดีครับคุณครูไปก่อนครับ